หมาเนี่ยมันจะชอบมาแทะ หน่อกล้วย มาแทะเล่นนะเขาก็มากินนะ เหมือนเขาหมามันตัวเล็กอยู่นะมันจะแบบหมันเขี้ยวนะ เดี๋ยวมาแทะก็ต้องดู ฝั่งข้างนี้ ก็จะเป็นตะเคียน เคียนแซมด้วยกล้วยไปเรื่อยเนี่ย ตะเคียน นี้มะยงชิด มะยงชิดนี้ ติดหรือยังไม่แน่ใจนะ มะยงชิด อันนี้คงไม่ต้องบอกว่าต้นอะไร อันนี้จะเป็น ลองกอง คือเขาเอามาให้นะเขามาถวายเราก็ปลูกไปนะเผื่อมันติด ต้นผลไม้เนี่ยเพราะว่าจริงเราเน้นป่าพวกเงาะพวกลำไยพวกทุเรียนอะไร มันทุเรียนยิ่งดูยากนะทุเรียนมันไม่ได้ติดง่ายๆมันถึงแพงนะทุเรียน มันดูแลยากต้นทุนสูง ต้องดูแลแบบ ดูแลจริงๆจังๆเนี่ยทุเรียน เรามาดูนะมันจะไปได้เป็นไหมได้กินไหม อีกสัก5 ปี 10 ปีต้นนี้นะ ต้นอยู่หลังวัดนะแต่มันจะเป็นต้นอยู่หลังศาลานะศาลามอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีโรงน้ำร้อน นี่ยางนา ยางนา แถวนี้เราจะติดสปริงเกอร์แล้วไม่ไหว แต่สปริงเกอร์ได้แค่ช่วงหนึ่งช่วงใกล้ๆลากสายยางไม่ไหว ปกติก็จะลากสายยาง รดทีละต้นทีละต้น ก็มีสปริงเกอร์ช่วยไปด้วยบางโซนนะ ไม่งั้นไม่ไหว เนี่ยตามป่านี้ก็จะแซมกล้วย กล้วยนี่ปลูกทุกกล้วยนะแต่ว่าวันนั้นได้มามันถูกเป็นกล้วยหอมจริงเราก็อยากได้ทั้งทุกอย่างกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วย อะไรก็ปลูกไป แต่ได้กล้วยหอมมาก็โอเคก็ไม่เป็นไร ก็มันก็ถูกนะ นี่ก็คือดินชื้นพรุ่งนี้ต้องได้รดแล้วนะ กล้วยปลูกนี่ได้3 วัน 3-4 วัน อย่างนาชุดแรกนี่ปลูกนี่เริ่มติดแล้ว ส่วนชุด2ชุดอะไรก็เนี่ย นี่เราปลูก อันนี้คือฝนตกวันก่อนได้ดินชุ่มหน่อย ป่าเนี้ย ก็ปลูกกล้วยแซมอย่างเงี้ย กล้วยก็ต้องเอาฟางข้าวนะมากบโคนมันด้วยเพราะบางทีมันแล้ง แดดมันจัด ทั้งกล้วยทั้งต้นไม้เล็กนี่นะ อาจารย์มากบโคน กบเองนี่แหละ กลับมาจากบิณฑบาตก็หรือว่าช่วงไหนเวลาก็มากบไป เนี่ย นี่คือกล้วย กำลังแทง ต้นไม้นี่ก็ต้องกบโคนต้นตะเคียนเนี่ยนะ กบโคนไว้ กล้วยก็ต้องกบไว้ให้มันรักษาความชื้นบ้าง เนี่ย พวกนี้ไม่มีสปริงเกอร์ อันนี้เป็นแคนา แคนานี่ถ้าเทียบกับยางนาเนี่ยแคนาปลูกง่ายง่ายมาก ง่ายหมายความว่ามันโอกาสตายหรือว่าโตเนี่ยโตไว แคนานะโตไวกว่ายางนาเยอะกว่าหลายเท่า ยางนาเนี่ยยางนาเนี่ย อันนี้แคนา แคนาจะโตเร็วแล้วก็ติดง่ายตาย มันไม่ค่อยตายหรอก ไม่ค่อยตายนะแคนา ปลูกไว้เนี่ยใครที่จะปลูกต้นไม้นะแคนานะ เป็นไม้พุ่มแต่ว่ามันไม้เนื้ออ่อนนะมันก็อาจจะไม่ อันนี้ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนเริ่มจับแล้วนะ เริ่มจับเริ่มแทงยอดใหม่แล้ว จับเริ่มแทงยอดใหม่แล้ว นี้เป็นต้นว่าหลวง ว่าหลวงหรือว่าใหญ่เราเนี่ยแหละว่าลูกใหญ่ๆนะไม่ใช่ว่าขี้นกนะ ว่าลูกใหญ่นะ อันนี้เนี่ยยางนา ยางนา ตะเคียน แคนา มะค่า อันนี้มะค่าโมงนะมะค่าโมง มะค่าเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์นะที่หลักๆเลยที่เรารู้ก็ ที่เราเห็นบ่อยๆก็มะค่าโมงกับมะค่าแต้ใช่ไหม ต้นแต้นะมาอีสานนะต้นแต้นะ อันนี้ยังกบไม่หมดเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้กบโคนเลยนะ น่าจะรอดนะอันนี้มะค่า อันนี้เป็นต้นแดง ต้น มะค่าต้นแดงเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เศรษฐกิจระยะยาว ถ้าคนที่จะปลูกอันนี้เราปลูกป่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ทำเป็นไม้เศรษฐกิจนะปลูกทิ้งมา พื้นที่ที่ว่างเนี่ยก็อย่าปลูกไปเหมือนกัน ต้นแดงกับต้น มะค่าเนี่ย เขาจะ โตช้ากว่าต้นตะเคียนต้น อะไรพวกนี้นะ โตช้าสุดแล้วมั้งต้นแดงนะ ต้นแดงนะ อันนี้มะค่าอันนี้ยางไอ เนี่ยมะค่าโมง เนี่ย อันนี้ต้น แดงเนี่ยต้นแดง ต้นแดงนี่จะโตช้ามากนะ ก็ ดูแลแต่ว่า ต้นแดงนี่จะอึดนะ อึดก็หมายว่า ถ้าผ่านไปปีนึงเนี่ยเขาจะทนแรงได้ดี เนี่ยต้นแดงต้นนี้สวยเลยนะเห็นไหม แทงยอด พากันแทงยอดแล้ว เนี่ยต้นกล้วยก็แซมแซมไป ต้นกล้วยปลูกไว้เพราะว่าดินเราเป็นดินใหม่เป็นดินถมเป็นดินเอาดินนอกมาถมนะเป็นดินค่อนข้างที่จะเป็นทรายปนดินเหนียว ไม่ดินจะไม่ค่อยอุดสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ต้อง แล้วก็พื้นที่เดิมแถวเนี้ย พื้นที่เดิมแปลงเนี้ยจะเป็นป่ายูคาที่ โยมเขาถวายสร้างวัดที่นี่นะเป็นป่ายูคาแล้วก็ เริ่มต้นกันตั้งแต่ มาดูที่ที่เป็นป่ายูคาแบบนั้นนะเป็นป่าใหญ่ๆแบบนั้น แล้วโยมเขาก็พ่อใหญ่น้อยเนี่ยนะเขาก็ถวาย12 ไร่ ที่เป็นป่ายูคาแล้วก็อีก12 ไร่มันก็เป็นป่ายูคาเหมือนกันแต่เป็น คือแบ่งครึ่งกันนะ เป็นเขตธรณีสงฆ์เนี่ย12 ไร่แล้วก็พ่อใหญ่น้อยเขาก็เป็นไว้ปลูก บ้านพัก หรือบ้านพักโยมบ้านพัก สำหรับโยมมาพักมาภาวนาก็สามารถ พักได้นะ เดี๋ยวก็คงปลูกป่าไปปลูกกล้วยปลูกป่าไปตามเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาลงข้าวไว้อยู่ ลงข้าวไว้ ตรงนี้ก็จะโล่งเพราะว่า เดี๋ยวน้ำไม่ทันถ้าปลูกเยอะเพราะอาจารย์อยู่รูปเดียวแล้วก็ รดน้ำองค์เดียวแต่ละวันเนี่ยก็ ทุ่มสองทุ่มเนี่ย รดน้ำก็จะปลูกเป็นช่วงเป็นโซน ก็คือให้รุ่นนี้มันติดมั่นใจแล้วก็มาปลูกโซนเนี้ย โซนเนี้ยก็คือริมรั้วเราจะอยู่ตรงนี้ แต่ก็คือกันขอบไว้สัก2 เมตร3 เมตรเนี่ยนะ ตรงนี้ก็ว่างไว้เพื่อที่จะเราจะทำล้อมรั้ว ขั้นต้นก็รั้วลวดหนามก่อนรั้วลวดหนาม ส่วนตรงนี้จะปลูกให้หมด ปลูกไป จะพามาดูที่เรามันจะถึงที่ที่เขาถมเนี่ยนะ12 ไร่ของวัดที่ถวายมา ตรงที่สีขาวเนี่ยแล้วก็ยาวไปนู่นไปถึงข้างหลังไอ้ นั่นนะ หลังกุฏิหลังห้องน้ำ พระหลัง ศาลาเล็กศาลาชั่วคราวเราเนี่ยศาลาการเปลี่ยนหลังเล็ก มันเป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือตรงนี้ยาว ตรงนี้ที่ว่าจากนู่นจากต้นตาลมันก็ยาวไปอันนี้เป็นที่ของโยม แล้วก็เป็นแปลงเป็นแปลง ก็ ที่แปลงนี้ก็เหมาะ ก็ หากมี อย่างที่เคยบอกกับมีตังก็จะ ซื้อถวายวัด หมายความว่าไม่รู้ไม่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่เจตนาก็อยากจะ ปลูกป่าแล้วก็ทำกุฏิไว้ให้พระเดินโยกมภาวนาข้างใน เพราะโดยลักษณะของ ครูบาอาจารย์ ท่านจะ กุฏิพระเณรจะอยู่ในป่าไกลห่างกัน ข้ามมาก็มีทางเดินโยกม กุดใครกุดมันแล้วก็ทำความเพียร ไม่มา ก็คือตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ว่าถ้าหากขายถ้าหากเรามีตังเราจะซื้อถวายวัด ทั้งแปลงนี้แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็แปลงยูคาเนี่ย แล้วก็จะปลูกป่าอีก ปลูกป่าให้เต็ม แต่ถ้าไม่มีบุญวาสนาบารมี ก็ไม่ได้ซื้อ ไม่มีใครช่วยซื้อเราก็ไม่ได้ซื้อ นะในวันนี้ก็ เป็นวันพระใหญ่ด้วย วันวิสาขะ ทุกคน รู้ ชาวพุทธเรา แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันป่าไม้วันต้นไม้แห่งชาติ ก็อยากให้ญาติโยมทุกคน ช่วยกันรักษาดูแลป่าปลูกป่า พื้นที่นาตัวเองพื้นที่ ไร่ตัวเองพื้นที่ว่าง รวมถึงช่วยกันดูแลรักษา ไฟป่าอะไรต่างๆนะ โดยเฉพาะทางเหนือนะเมื่อก่อน อยู่กับกะเหรี่ยงอยู่กับอะไรทางเหนือนะโอ้ยไฟป่านี่ทุกปีเลยนะ ไหม้กัน เสียดายต้นไม้ นี่ตอนที่อยู่เมื่อก่อนตอนปลูกป่าไว้เยอะ ดูแลต้นไม้รดน้ำที่อยู่ วัดเดิมนะ ที่อาจารย์ทำวัดที่อยู่สำนักสงฆ์ที่เดิม ไอ้ชาวบ้านเขาก็ เผานานี่แหละแล้วไฟมันมา โอ้ยไหม้หมดเลย ไหม้เลยเสียดายมากเลย ต้นนี้ตายแล้ว นะปลูกป่า ป่ารอด โลกก็รอด ป่ามีโลกก็มี นะ ก็วันพระก็ สร้างคุณงามความดีกัน